สวัสดีจากออสเตรียยุโรปค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ออสเตรียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่พากันไปเที่ยวประเทศกรีซมา1อาทิตย์ และเช้านี้นะคะน้องอเล็กเพิ่นก็มีเรียนปิงปองค่ะพี่น้อง มี train ปิงปองอยู่ที่โรงเรียนเนาะ โรงเรียนก็อยู่บ่ไกลบ้านค่ะ อยู่ตรงหน้าปากซอยนี่เองนะตึกขาวๆตรงนี้นะคะ ที่เพิ่นจะมาเรียนปิงปองค่ะ1อาทิตย์แล้วก็หลังจากนั้นก็เพิ่นจะเปิดเทอมแล้วค่ะ แล้วก็เปิดเทอมครั้งนี้น้องอเล็กเพิ่นก็จะขึ้นป.1แล้วนะคะส่งอเล็กมาเรียนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกลับไปนี่แม่จ๋าจะเข้าสวนค่ะ มีหยังที่ต้องเฮ็ดมากมายเลยหลังจากที่เฮาบ่อยู่1อาทิตย์เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งสวนกันค่ะ
Da hinstellen. Da einer, schau.
ทางนี้ทางนี้
Wo ist der Uhr, Papa? Er ist schon wieder da. Das ist der Uhr, Papa.
Ja, das ist der gleiche.
Das ist der Uhr.
Mhm.
Wieso?
Ich nicht.
Aha.
So auf deinen Ständer stellen.
Oh, die müssen. Oh, okay, einmal.
Und da zumachen.
Vorne, oder?
Mhm. Da, schau.
Na, wo? Die müssen rückwärts fahren.
Da und da.
Die müssen rückwärts fahren.
นี่ล็อกใส่อันนี้ดู
Ja, hier, was die nicht gut. Oh.
Das ist nicht gut.
มื้อนี้น้องอเล็กเพิ่นจะมาเรียนปิงปองก็คือประมาณ4ชั่วโมงค่ะ จันทร์ถึงศุกร์4ชั่วโมงนะคะ ทุกวันเนาะแล้วก็หลังจากนี้ถ้าเพิ่นเปิดโรงเรียนแล้วก็คือว่าเพิ่นก็จะเรียนอาทิตย์ละ2วันสำหรับปิงปองนะคะ แต่ว่าจะเป็นอีกโรงเรียนหนึ่งเป็นโรงเรียนที่เพิ่นไปเข้าป.1นั่นแหละนะคะ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วแม่จ๋าก็ฟ้าวเข้าสวนเลยเดี๋ยวมื้อนี้มีอิหยังจะให้พี่น้องเบิ่งหลายอย่างแต่ที่สำคัญคือแม่จ๋าดีใจมากๆบักเขือขื่นของเฮาที่ปลูกไว้สามารถเก็บกินได้แล้วค่ะพี่น้องหลังจากที่เฮาบ่อยู่อาทิตย์หนึ่งเนาะแล้วก็จะมีพริกบักเขือซุกินี่หรือบวบฝรั่งอะไรต่างๆ คือผลผลิตของเราเยอะมากเดี๋ยวมื้อนี้แม่จ๋าจะเก็บแล้วก็เดี๋ยวจะพาปัดกวาดเคลียร์สวนนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็รู้สึกว่าใบไม้จะเริ่มร่วงแล้วค่ะ เริ่มจะน่าจะเปลี่ยนฤดูแล้วนะคะ เพราะว่ากลางคืนหรือตอนเช้าก็คืออากาศจะเริ่มเย็นแล้ว บางสิ่งบางอย่างของเราเริ่มหยุดชะงักการเจริญเติบโตแล้วบางอย่างนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะพาอัปเดตค่ะ ช่วงที่เฮาบ่อยู่1อาทิตย์ผู้ใดมารดน้ำผักมาดูแลสวนให้ก็คือจะเป็นลุงกับป้าเนาะที่เพิ่นเที่ยวมาเบิ่งให้แต่ว่าก็โชคดีแน่เพราะว่าช่วงที่เฮาบ่อยู่อาทิตย์หนึ่งก็คือมีฝนมีพายุเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะก็คือบ่ได้รดน้ำบ่อยมากปานใดนะคะ แล้วทีนี้คือลุงกับป้าเพิ่นก็มีผลผลิตหยังเพิ่นก็เก็บไปกินแหละค่ะพี่น้องแต่ว่าคือเพิ่นอาจจะเก็บบ่ทันกินบ่ทันคือกันนั่นแหละก็เลยแบบว่าเห็นบ่พริกก็สุกเต็มต้นอยู่แบบนี้บักเขือเทศก็สุกเต็มต้นบักเขือซุกินี่บวบฝรั่งอิหยังคือสุกคือแบบเยอะมากลูกใหญ่มากค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่จ๋าจะพาเก็บนะคะตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาบ่ายๆแต่อากาศบ่ร้อนแรงค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแม่จ๋านั่งเฮ็ดงานอยู่ในร่มอันนี้จะเป็นร่มของต้นไม้ก็คือบ่ค่อยร้อนนะคะบ่ร้อนปานใด แล้วคือตอนนี้อัตราการเต้นหัวใจของแม่จ๋าเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นแม่จ๋าก็เลยแบบว่าจะหยุดพักก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวขอไปพักก่อนให้หัวใจได้เซาเต้นจักหน่อยก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคือช่วงนี้หัวใจของแม่จ๋านี่เต้นแบบว่าบ่ค่อยโอเคปานใดค่ะเบิ่งแหน่สูงขึ้น124 125แล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะเซาก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจั่งมาเฮ็ดกันต่อนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่แม่จ๋าจะเคลียร์ก็เป็นดอกไม้เหลืองๆพวกนี้นะคะเดี๋ยวแม่จ๋าจะถอนออกเลยเป็นการเคลียร์ขยะเคลียร์สวนหลังบ้านพร้อมเพราะว่าเขาเริ่มจะหยุดการเจริญเติบโตการงามคือเขาบ่สามารถที่จะงามไปได้กว่านี้แล้วนะคะสิ่งที่จะอยู่กับเราได้ก็น่าจะเป็นดาวเรืองจนกว่าที่อากาศจะหนาวมาเลยนะคะและก็พริกนะคะน่าจะเป็นคิดว่ารุ่นนี้น่าจะรุ่นสุดท้ายแล้วนะคะหลังจากนี้พริกก็น่าจะหยุดการเจริญเติบโตเพราะว่าอากาศกลางคืนเย็นแล้วค่ะพี่น้องและอันนี้ก็จะเป็นใบแมงลักนะคะใบแมงลักที่เราบ่อยู่เขาก็งามงามเลยพี่น้องก่อนหน้านี้เราก็เก็บกินไปแล้วเนาะและสำหรับโหระพาที่อยู่ในกระถางแม่จ๋าเคยเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่า สังเกตว่าเหมือนเขาอยากจะเปลี่ยนกระถางอีกเพราะว่าต้นเขาใหญ่ขึ้นแล้วก็แออัดเดี๋ยวแม่จ๋าจะหากระถางใบใหญ่ๆมาเปลี่ยนให้เขาอีกนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บพริกต่อและอีหยังต่างๆที่อยู่ในกระถางอันไหนพอเคลียร์ได้ก็จะเคลียร์ออกแล้วก็ตอนนี้พ่อบ้านเพิ่นกำลังมาตัดหญ้าในสนามให้งานต่อไปของเราก็น่าจะเป็นปลูกหญ้าตรงที่เรารื้อรั้วออกนั่นแหละแต่ว่าก็จะค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทยอยเฮ็ดเบิ่งมะเขือเทศสุกเหลืองเต็มอยู่ค่ะพี่น้องอันที่แบบว่าออกใหม่ก็ออกใหม่ไปเรื่อยเนาะสำหรับมะเขือเทศอันนี้น่าปลูกอีหลีค่ะพันธุ์สีเหลืองๆนี่เบิ่งดอกดาวเรืองของเราก็ต้นสูงใหญ่ดอกดีขนาดนะคะแม่จ๋าก็บ่ได้บำรุงหยังเขาเดะเป็นช่วงที่ปล่อยแล้วก็ที่แรกที่เขาเป็นต้นอ่อนน่ะโตทากมากินแต่พอเขาแก่เขาออกดอกโตทากก็บ่มากินเลยอาจจะหลายต่อหลายโพดจักเขาสิกินหยังเนาะตัวทากนั่นก็เลยแบบว่าดอกดาวเรืองของเราก็รอดพ้นค่ะ สำหรับบักเขือม่วง2หน่วยอยู่ตรงนี้เขาก็น่าจะแบบว่าใหญ่แล้วก็โตเต็มที่พอเก็บกินได้แล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะเก็บออกเลยนะคะแล้วก็จะบำรุงเขาแหน่จักหน่อยและงานต่อไปที่จะเฮ็ดก็คือเดี๋ยวจะตัดใบบักเขือออกรู้สึกว่าใบบักเขือหนาแรงแล้วก็หลายแรงแล้วก็สำหรับตรงดาวเรืองตรงนี้แม่จ๋าก็อยากตัดใบเขาออกเช่นกันสำหรับอันนี้เป็นมะเขือเทศพี่น้องจำได้บ่ที่เขารอดพ้นจาก ลูกเห็บตกหลายรอบต่อหลายรอบแล้วก็กิ่งก็หักแหน่แม่จ๋าก็พยายามพยุงเขาไว้ตอนนี้คือลูกเขาดกมากค่ะพี่น้องที่อยู่ต้นใต้ต้นเชอร์รี่นะคะที่แม่จ๋าปลูกใส่กระถางใหญ่ๆแบบนี้เบิ่งขนาดยอดเขาแบบว่าหักกิ่งเขาหักลงมาแต่ว่าเหลือนิดนึงเขาก็ยังอุตส่าห์ อยู่ต่อนะคะก็คือว่าคิดว่าน่าจะได้เก็บกินอยู่ค่ะพี่น้องนี่ก็ภาวนาว่าอย่าให้มีพายุมาเพราะงั้นคือกิ่งที่เหลือน้อยนิดที่อยู่ติดที่เขาหักลงอะบ่ซั้นเขาก็จะหักออกเลยนะนั่นล่ะแม่จ๋าก็พยายาม หาหยังมามัดมาหยังไว้เนาะ บ่ให้เขาหักออกค่ะพี่น้อง เบิ่งมะเขือเทศมีแต่ลูกใหญ่ๆ แล้วก็ดกแฮงนะคะ อยู่ใต้ต้นเชอร์รี่ และกระถางตรงนี้ก็คือแบบว่าตะไคร้ของแม่จ๋าก็กำลังงามค่ะพี่น้อง งามงาม ก็บ่คิดว่าตะไคร้ก็สิแบบว่างามขนาดนี้ แต่งานที่แม่จ๋าจะเฮ็ดตรงนี้ก็คือว่าตัดใบมะเขือเทศออกจากต้นตะไคร้ เพราะว่าเขาไปคลุมตะไคร้แล้วนะคะ ตอนนี้กะมะเขือก็ใบหลาย ตะไคร้ก็เริ่มใบหลาย แต่ว่าสำคัญคือใบมะเขือเทศหลายแฮง เดี๋ยวแม่จ๋าจะตัดออก เพราะว่าเขาไปคลุมพริก อันนี้จะเป็นพริกอีกด้านหนึ่ง ซึ่งอยู่ในบ้านพักน้อยๆ หลังนี้นะคะพี่น้อง อันนี้แม่จ๋าคิดว่าก็คือลุ้นนะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นพริกจากเมืองไทยบ้านเฮา น่าจะเป็นพริกกะเหรี่ยง พริกเผ็ดๆ ที่เอามาจากสวนของแม่ที่เพิ่นปลูกไว้อะเนาะ อยู่ที่บ้านสวนอะนะ แม่จ๋าเอาเม็ดสุกเข้ามาแล้วก็เอามาหว่าน อันนี้ก็คือพริกกับมะเขือขื่นเนี่ยแม่จ๋าหว่านพร้อมกัน ปลูกพร้อมกันเนาะ กะตอนเนี้ยพริกกำลังมีช่อดอกออกมาแล้ว ก็บ่ฮู้ว่าเขาจะได้กินทันหนาวบ่ เพราะว่ากลางคืนอากาศหนาวแล้วนะคะ ในช่วงนี้เนาะ กะภาวนาค่ะ ถ้าบ่คือเดี๋ยวแม่จ๋าก็จะขุดใส่กระถางนะ ก็คิดว่า หรืออาจจะบ่ขุดบ่แน่ใจ เดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์อีกเทื่อหนึ่งก่อน เพราะว่าเอาไปไว้ในบ้านได้เขาก็บ่รอดแหม ตะกี้ก็เก็บพริกกับบักเขือทางนู้นมาแล้ว เดี๋ยวจะพามาเก็บพริกตรงนี้ อันนี้อยู่ใต้ชายคา อยู่แถวๆ หน้าบ้านค่ะพี่น้อง ดกดก ลุงกับป้าเพิ่นก็บ่เก็บไปกิน เพราะว่ามันเผ็ดแฮง แต่สำหรับคนไทยเฮาก็เผ็ดแซ่บหอมค่ะ สำหรับพริกสองต้นสามต้นนี้ เก็บพริกแล้วเดี๋ยวสิพามาเบิ่งบวบฝรั่งหรือว่าซุกินี่ ซุกินี่หรือว่าบวบฝรั่งเนาะ ซึ่งพันธุ์นี้เป็นปีแรกที่เราทดลองปลูกที่เป็นผลลายๆ เหมือนแตงกวา เหมือนแตงกิ่งบ้านเฮาน่ะนะ กะที่แม่จ๋าทดลองปลูกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นซุกินี่สีเหลือง อันนั้นคือบ่เป็นผล แม่จ๋าปลูกทุกปี แต่บ่เคยติดผลให้เฮาเลย คือติดออกมาเขาก็ร่วงก็เน่าหมด ก็คือบ่เคยได้กินสำหรับซุกินี่สีเหลืองค่ะพี่น้อง เฮาอาจจะบ่ฮู้ว่าเขาต้องปลูกแบบไหน มักแดดมักน้ำแบบไหนเนาะ ดังนั้นก็เลยบ่เป็นผล แต่ว่าอันพันธุ์ลายๆ เนี่ยเป็นปีแรกที่แม่จ๋าทดลองปลูก แม่จ๋ารู้สึกว่าติดใจ แล้วก็เขาดีกว่าพันธุ์ที่บ่มีลายนะ อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะ แต่ว่าคนอื่นอาจจะปลูกเป็นผลแบบไหนแม่จ๋าบ่ฮู้ แต่ว่าสำหรับสวนของเราก็จะประมาณนี้สำหรับในเรื่องของบวบหรือซุกินี่นะคะ กะเดี๋ยวปีหน้าแม่จ๋าจะหาพันธุ์ลายๆ แบบนี้มาปลูกอีกนะคะ หลังจากเก็บพริกมะเขือเทศต่างๆ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแม่จ๋าจะมาเคลียร์ตรงนี้อีก ซึ่งมีอีหยังที่แม่จ๋าอยากปลูกนั่นก็คือจะเป็นผักชี ผักหมตรงนี้แม่จ๋าจะรื้อจะถอนออกหมดเลยเนาะ ผักหมนะคะ แล้วก็แม่จ๋าคิดว่ามีเม็ดแก่ๆ อยู่หลายๆ ที่ ซึ่งเม็ดผักหมเขาก็จะร่วงให้เขาเกิดตรงอื่นไป แต่ว่าตรงนี้แม่จ๋ากินบ่ทัน เขาแก่แล้วล่ะ ก็เลยถอนออก แล้วก็แม่จ๋าจะปลูกอันนี้เลยเป็นผักชีค่ะพี่น้อง อันนี้เม็ดผักชีแม่จ๋าห้อยใส่ถุงแบบนี้ไว้ก่อน ให้เขาแบบว่าได้แห้งๆ ลมระบายดีๆ นะคะ เขาจะบ่ได้ชื้นเนาะ แม่จ๋าก็จะเอามาส่วนหนึ่ง แล้วก็จะมาตำนิดๆ นะคะ ตำให้เขาแตกจักหน่อย มื้อกี้เคลียร์แปลงแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปหว่านไว้ แล้วก็ เอาปลูกไว้ถ้ากินช่วงอากาศเย็นฤดูหนาวหรืออิหยังประมาณนั้น เพราะว่าหนาวมาเขาก็โอเคดีบ่เป็นหยัง แล้วก็หิมะมาเขาก็ยังอยู่ดีบ่เป็นหยังสำหรับผักชีนะคะ ดังนั้นแม่จ๋าก็จะลองหว่านตรงนี้เบิ่งนะคะ สิปลูกหยังช่วงนี้ก็ต้องวางแผนดีๆ เพราะว่าเราจะต้องปลูกหอมกับกระเทียมก่อนหิมะมานะคะ กระเทียมกับหอมแดงแม่จ๋าก็คิดว่าน่าจะปลูกใส่แปลงเก่าที่เคยปลูกแหละ แต่ว่าตอนนี้คือเขายังติดต้นมะเขือขื่นอยู่ ก็เดี๋ยวรอเคลียร์ทีหลังนะคะ ปลูกผักชีเสร็จไปแล้วหนึ่งอย่าง รดน้ำเรียบร้อย เดี๋ยวแม่จ๋าจะพาพี่น้องมาเบิ่งมะเขือขื่น เบิ่งหน่วยตะมุตะมิอยู่ค่ะพี่น้อง แม่จ๋าลองกินเบิ่งแล้ว เขาก็กรอบแล้วก็หืนขื่นกำลังดีค่ะ ซึ่งในกระถางตรงเนี้ยแม่จ๋าก็คิดว่าจะยกเข้าบ้านลองเบิ่งเทื่อเขารอดนะคะ แต่สำหรับไอ้ที่อยู่ในแปลงตรงนี้นะคะ แม่จ๋าก็น่าจะรื้อออกแหละ แล้วก็เราก็จะลงหอมกับกระเทียมไว้นะคะ หลังจากนั้นหิมะมาก็คือนี่แหละ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงหอมกับกระเทียม หลังจากที่วุ่นวายอยู่กับการเคลียร์สวนสักพักหนึ่งก็บ่เรียบร้อยดอกพี่น้อง เดี๋ยวออกมาซื้อดินก่อน เพราะว่าเราจะเอาไปปลูกหญ้านะคะ ตรงที่เรารื้อรั้วออกเนาะ สำหรับดินเราก็จะค่อยๆทยอยซื้อเอาแหละเนาะ เพราะว่าดินถุงหนึ่งเขาหนักประมาณสัก 40 กิโล ก็สิซื้อไปเทื่อละสี่ห้าถุงประมาณนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเขามีน้ำหนักค่อนข้างที่จะหนักอยู่ อีกอย่างหนึ่งคือซื้อไปทีเดียวเราก็บ่ได้ปลูกหมดเลยทีเดียว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเคลียร์พื้นที่ในการหว่านเมล็ดหญ้าก่อน เพราะว่าเรายังบ่ทันได้เคลียร์นะคะเนี่ย สำหรับดินที่ซื้อมาเมื่อกี้เขาก็จะเป็นดำๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราจะเคลียร์ก้อนหิน เคลียร์ฮากไม้นู่นนี่นั่น บางอย่างก็ตัดบ่ทันหมด เราก็ต้องตัดออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวจั่งมาหว่านเมล็ดหญ้า หรือว่าหว่านปุ๋ยอิหยังต่างๆ เป็นอันดับต่อไปนะคะ มาแล้วคนเก่งของเรากลับมาจากเล่นปิงปองแล้วนะคะ สำหรับหญ้าอันนี้เป็นหญ้าสองประเภทค่ะพี่น้อง แม่จ๋าก็ลืมเบิ่งข้างถุงนะคะ เขาเป็นหญ้าคนละชนิดกัน แต่บ่ทันแล้วล่ะ แม่จ๋าเทรวมกันแล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ๋ยสำหรับโรยเนาะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะหว่านเม็ดหญ้าไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะหว่านปุ๋ย แล้วก็เดี๋ยวรดน้ำเขาต่อเลยนะคะ เรียบร้อยทุกอย่างก็รดน้ำเขาก็หดเบาๆค่ะ เดี๋ยวเม็ดหญ้าเขาจะไหลไปหากันเนาะ ก็ย้านเขาแบบว่าเกิดเป็นหยุ่มเป็นหย่อมอิหยังประมาณนี้นะ เดี๋ยวหญ้าสิเกิดบ่เสมอกัน เฮาก็ปลูกได้ไปได้นิดนึงค่ะพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้ดินหมด เดี๋ยวมื้อหลังก็จะไปซื้อมาปลูกอีกนะคะ เสียงฟ้าฮ้องค่ะพี่น้อง ฝนกำลังสิตก อันนี้จะเป็นขึ้นฉ่าย เดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาออกไปปลูก อันนี้เขาเม็ดเขาลอยมาแล้วเกิดเองค่ะ บักเขือขื่นค่ะพี่น้อง แก่แล้วนะคะ นี่ก็มีหลายหน่วยเลย มื้อวานก็คือ ก็หลังจากที่แม่จ๋าตัดใบออกแล้วก็สามารถมองเห็นหน่วยบักเขือได้นะคะ แล้วก็มื้อนี้เดี๋ยวแม่จ๋าจะเก็บบักเขือค่ะพี่น้อง บักเขือขื่นนะ ก็ดีใจมากๆค่ะพี่น้อง ปลูกบักเขือขื่นครั้งแรกแล้วก็ได้กินนะคะ มีผลผลิตนะคะ หน่วยบักเขือเยอะเลยนะคะ อันนี้ที่อยู่ในแปลงค่ะพี่น้อง สำหรับที่อยู่ในกระถางตรงนี้นะคะ เขาก็ออกหน่วยแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่จ๋าจะพาเบิ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บมะเขือนะคะ นี่ เตรียมกรรไกรเตรียมตะกร้ามาแล้ว เราจะเก็บมะเขือขื่น มะเขือหื้นไปกินค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะ ดีใจมากๆ ค่ะ ปลูกบะเขือขาว บะเขือธรรมดาบ่ได้กิน แต่ว่าปลูกบะเขือขื่นได้กินค่ะพี่น้อง นี่นะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะเก็บแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะรดน้ำต้นไม้ค่ะ รดน้ำผักนะคะ ลูกแรกที่เก็บไปยังกินบ่ทันหมดค่ะพี่น้อง ลูกนี่ก็ใหญ่แล้ว ต้องเก็บออกนะคะ แม่จ๋าย้านแก่ เพราะว่าลูกที่เก็บไปเมื่อวานเนี่ยก็คือแบบว่าอ่อนกำลังดีนะคะ นี่เดี๋ยวแม่จ๋าจะเก็บเลยนะคะ โอ้ หนักมากๆ จากนี้ไปก็จะมีหยังแน่ ก็จะมีเคลียร์สวน มีปลูกหญ้า แล้วก็จะมีการทำรั้วใหม่เนาะ ซึ่งเดี๋ยวแม่จ๋าจะมาอัปเดตใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะ มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ สำหรับกิจวัตรประจำวันของพวกเราในแต่ละวันก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ซึ่งเดี๋ยวจั่งใดแม่จ๋าจะมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม รับชม รับฟัง เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ท้ายคลิปนี้แม่จ๋าก็ขออวยพรให้ FC ของแม่จ๋าทุกคนนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ไม่เจ็บไม่จน มีความสุขในทุกๆ วันเช่นกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ